ถ้าเจอเหตุการณ์แบบว่าปวดขี้บนรถแล้วรถติดมาก จะทำยังไง ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วีคเอนนี้ไปไหนกันคะ ใช่เด้อวันนี้กี้กับหนึ่งก็อยู่ด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเราจะไปไหนกันคะ
ไปหาคุณแม่ครับ
โอเค ตอนนี้เราแบบว่ากินข้าวอะไรเรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วก็กำลังไปหาคุณแม่นะคะ ซื้อก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวอะไรมาแบบว่าให้คุณแม่ด้วยเนาะ แต่ว่าตอนนี้คือ เหมือนรถจะติดข้างหน้าฮะ จะทำยังไงให้แบบไปเร็วๆได้บ้าง
ทำใจ
โอ้ ทุกคนตอนนี้คือแบบรถติดมากแม่ศรีนครินทร์พัฒนาการ โอ้ยประเทศไทยอะไรนักหนาเนี่ย สร้างรถไฟฟ้าเนาะมันก็เลยแบบติด
จราจรจราจร
เออการจราจรติดขัดนิดนึงนะคะทุกคน
มีจราจรนี่แหละตัวติดเลย
แต่ตอนเนี้ย
เป็นไรอีกอะ
ปวดท้อง
อะไรอีกอะ
ปวดท้อง
อีกแล้วเหรอ
ก็เลยกินส้มตำปูปลาร้ามันทำไง
โอ้ทำไมมันออกไวขนาดนี้อะ
ปวดท้องทุกคนปวดขี้
รอก่อนนะอดทนอดทนไหว
ไม่ไหวแล้วขนลุกปวดขี้
Twelve seconds later.
ดูทรงแล้วนานมากด้วย
ขนลุกไปหมดแล้ว
โอ้ รอก่อน ฮึบเข้าไปฮึบไปฮึบไปก่อน ไหว
ขอขี้บนรถได้ปะ
ไม่ได้ที่มันรถบ้าอะไร
ขอขี้บนรถ ขอขี้บนรถได้ไหม
ที่มันรถบ้าอะไรไม่ได้
ทำไมอะ
เหม็น
บ้าเหรอ โอ้ โอ้ยน้องก็ไม่ไหวแล้ว
ไหวไหวไหวอีกนิดนึงอีกนิดนึงน่าจะอีกนิดนึง
โอ้ยเขาไม่ไหวขนลุกมากโอ้ย งั้นเราขอขี้ในรถนะเราไม่ไหวแล้วอะ
ไม่ได้
ขอขี้ในรถนะ
ไม่ได้เธอขี้ที่ไหนก็ได้แต่ไม่ใช่ในรถ
โอ๊ย
ออกไปข้างนอกไป
ทำไมจะขี้บนรถไม่ได้โอ๊ยไม่ไหวแล้ว
ไปไหนมันไม่มีถุงนี่
โอ้ my god ตัดบอยหน่อยไม่ไหวแล้วโอ๊ยขี้หลังรถนี่แหละ
เนียมากเลยอะ
โอ๊ยไม่ไหวแล้วโอ๊ย
เพลินไหม นี่ขนาดว่าเราติดจนจนทันถ่ายได้เลยเนี่ย
อืม อืมอืมอย่าเพิ่งอืม
มันดูฟินฟิน
อืม เอ้ย โอ้ยอย่าเพิ่งถ่ายอย่าเพิ่งถ่ายไม่เอา
เสร็จยังเนี่ย
อุ้ยนิดนึงแป๊บนึงเสร็จแล้วเสร็จแล้วใส่กางเกงก่อน ฮ่า ฮ่า โชคดีนะเนี่ยที่ขึ้นมารถคันนี้เนี่ยมีห้องน้ำเคลื่อนที่ของยายอยู่เนี่ยไม่งั้นแย่มากๆเลย
โอ้ ยี่ห้ออะไรยังไงเนี่ยฮะเอามาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ฮะ
ดีนะเนี่ย ติดอีกนานเลยนี่อยู่กับที่เลยเนี่ย ไม่ไปไหนเลย
รถหายติดยัง นี่ขนาดขี้เสร็จแล้วเนี่ย รถยังไม่หายติดอีกเหรอ
ยัง อืม
Much, much, much later.
ทุกคนในที่สุดนะคะ กว่าจะมาถึงบ้านแม่นะคะ ใช้เวลาไปเกือบ สองสาม ชั่วโมงเลยนะคะ เกือบไม่รอดนะคะทุกคน แต่โชคดีมากที่แบบนั่งรถคันนี้มา ไม่งั้นแย่แน่ๆ เพราะว่าปกติรถคันเนี้ย ที่เกี้ยวมาเนี่ย คือคุณยายอ่ะเวลาไปเที่ยวก็จะแบบพกห้องน้ำเคลื่อนที่ไปด้วยนะ เดี๋ยวจะ introduce เดี๋ยวจะแนะนำให้ดูนะว่ากี้ใช้อะไรนะทุกคน ทุกคนนี่ นี่นะคะก็คือห้องน้ำเคลื่อนที่ที่กี้พกเอาไว้ในรถนะคะทุกคนเดี๋ยวจะให้ดูแบบใกล้ๆเลยนะว่ามีอะไรบ้างนะคะทุกคนเหตุการณ์เมื่อกี้คือเป็นเหตุการณ์ที่แบบว่าแทบจะไม่คาดคิดเลยนะคะ ว่าจะเกิดขึ้นไม่คิดเลยนะต้องแบบมาขี้อยู่บนรถอะไรอย่างงี้นะคะทุกคนคือด้วยความโชคดีที่รถคันนั้นอะคือกี้พกอุปกรณ์พิเศษเอาไว้นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะจะมาแนะนำอุปกรณ์พิเศษอันนี้นะคะ นั่นก็คือ นี่นะคะทุกคน Colette The Complete Toilet to Go นะคะทุกคนใครหลายๆคนจำคลิปนั้นได้ไหมที่แบบฉี่บนรถอะแล้วแบบมีคอมเมนต์นึงถามว่าพี่คะแล้วถ้าเกิดเราปวดขี้ล่ะคะจำได้ไหมหนึ่ง
จำได้
เออก็คือวันนี้นะคะมีแล้วนะคะทุกคนชาดา จาก Liberloo by ดับเบิลยู ซี Plus นะคะทุกคนวันนี้กี้หามาให้แล้วนะคะในอุปกรณ์นี้มีอะไรกันบ้างเราจะมา
อืม
introduce กันเลยค่ะ ทาดานี่นะคะ Colette The Complete Toilet to Go นะคะซึ่งคุณสมบัติของเขามีอะไรบ้าง Lock Liquid and Odor Strong ได้ถึง หนึ่งร้อย กิโลกรัมเลยนะทุกคน Foldable Lightweight นะคะ เหมาะกับใครบ้างนะคะ นี่ Travel Traffic Camping แล้วก็ Biodegradable นะคะทุกคน เดี๋ยวกี้จะเปิดกล่องให้ดูว่าข้างในเขาหน้าตาเป็นยังไงเนาะเปิดมานะคะ ข้างในเขาก็จะมีอุปกรณ์เยอะแยะมากมายเลยนะ เราจะอธิบายเท่าที่เราเห็นก่อนนะคะ ก็จะเป็น mini baby wipes นะคะ กระดาษเปียก อันนี้นะคะก็จะเป็นอุปกรณ์ที่เราจะต้องใช้จะมีถุงพลาสติกเนาะสองถุง แล้วก็ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวเอาไว้ดับกลิ่นนะคะทุกคน
อืม
ซึ่งเขาบอกว่าประสิทธิภาพดีมากๆ กักเก็บน้ำดีมากๆ ไม่มีกลิ่นนะคะ นี่
มีอะไรอีก
อันนี้ก็จะเป็นสเปรย์แอลกอฮอล์ sanitizer นะคะ จะบอกว่ากลิ่นหอมมากๆตัวนี้ กระดาษทิชชู่ก็มีมาให้นะคะ และตัวพระเอกของเรานะคะ นั่นก็คือ ที่นั่งนั่นเองนะคะทุกคน นี่คือเขาก็จะมีออกมาเป็นสามส่วนนะคะ หนึ่ง สอง สาม อย่างนี้นะคะ เดี๋ยวกี้จะตั้งให้ดูนะว่ามันแบบมันเซ็ตยังไง ในนะคะ ก็จะมีถุงสองอันเนาะ นี่ ก็จะเป็นถุงที่เราสามารถแบบใส่ไว้ในนี้ได้เลยนะคะทุกคน
ปึ๊บ
ปึ๊บออกมาแล้วก็แบบใส่ปึ๊บเข้าไปอย่างนี้เลยนะคะ นี่อันนี้ก็จะใส่แบบเป็นตัวอย่างให้ดูก่อนเนาะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ นี่ตัวนี้เลยนะคะ จะเป็นตัวที่ดับกลิ่นนะคะ ไม่ทำให้กลิ่นเนี่ยออกนะ เพราะว่าในที่แคบๆเนี่ยก็รู้แล้วเนาะแบบกลิ่นค่อนข้างที่จะแบบ
โชย
เออใช่ไหม ซึ่งตัวนี้นะคะ ดูดน้ำแล้วก็ดูดของแข็งได้ด้วยนะคะ ทั้งฉี่ทั้งอึเลยนะคะทุกคนก็เราก็ใส่เข้าไปในนี้นะคะ
ปึ๊บ
ปึ้งอย่างนี้นะคะทาดา ตรงนี้ก็จะเป็นวิธีนะคะว่าใช้อย่างไรนะคะทุกคนนั่งได้นะคะ รับน้ำหนักได้ถึง หนึ่งร้อย กิโลกรัมเลยนะคะ เขายังมีสเปรย์มาให้อีกด้วยเนาะเอาไว้แบบดับกลิ่นนิดนึง
ฉีด
หรือว่าใครที่แบบเขินอายอะไรอย่างงี้เนาะ ก็คือสบายมากมีตัวนี้นะคะ นี่แล้วคือพอเราทำธุระของเราเสร็จแล้วนะคะ ไม่ว่าจะในป่าในเต็นท์หรือว่าในรถก็ตาม หรือว่าแม้กระทั่งเด็กเล็กเนาะ บางครั้งแบบออกไปข้างนอกแล้วแบบร้องไห้งอแงอะไรอย่างงี้
งอแง
แล้วก็สามารถใช้ได้ด้วยเหมือนกันนะคะทุกคน เพราะว่าเขาก็มีนี่มี baby wipes นะคะมาให้ แล้วก็เป็นกระดาษทิชชู่ให้ด้วยนะคะทุกคน พอเราเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็สามารถมัดปากถุงได้เลยนะคะ แล้วก็สามารถโยนทิ้งปึ๊บได้เลยค่ะ
โอ้โฮ
สุดยอดจริงๆนะคะ และที่สำคัญนะคะ ถ้าสมมติว่าใครเขินใครอายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เวอร์ชันที่แล้วเราก็มีเสื้อคลุมกันฝน เวอร์ชันนี้ยังไงก็ต้องมีเสื้อคลุมกันฝนอยู่ดีนะคะ
ชะดา
แปลงร่างทาดาใส่เรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะนั่งให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ เพราะว่าตะกี้ต้นคลิปเนี่ยยังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ใช่ไหมคะ เดี๋ยวไปนั่งตรงนู้นดีกว่าเนาะหนึ่งนะไป
ใช่แล้ว จัดไป
เห็นแบบของเล็กขนาดนี้นะคะ รับน้ำหนักได้ถึงหนึ่งร้อยกิโลกรัมนะคะ แล้วก็พอใส่ชุดกันฝนเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เขาก็จะสามารถคุมได้ทั้งแบบไม่เห็นอะไรเลยนะทุกคนอย่างเช่นจะนั่งให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ นี่เราก็จัดที่นั่งนะคะ แล้วก็คุมแบบนี้นะคะ โอเค มีติดกระดุมได้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าแบบมันเหมือนลมมันแรงหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ นี่เลิศมากเลยค่ะทุกคน ใช่ไหมสรุปเลยนะคะทุกคน Colette The Complete Toilet to Go เนี่ยเหมาะกับใครบ้างนะคะ ก็เหมาะกับคนที่ไปแคมปิ้งนะคะ คนที่หาห้องน้ำไม่ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในรถนะคะ คือถ้าเกิดสมมุติว่ารถติดมากๆนี้ก็สามารถจะใช้ได้เหมือนกันนะคะ หรือว่าจะเป็นตามกองถ่ายนะคะ ที่ไม่มีห้องน้ำหรือว่าในป่าก็ตามนะคะ อีกทั้งนะคะยังสามารถพกไว้ในรถเผื่อว่าเมารถเมาเรือได้ด้วยเช่นกันนะคะ เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราจะอ้วกเนี่ย เขาก็จะมี ถุงดับกลิ่นได้นะคะ แล้วกลิ่นก็ไม่ฟุ้งด้วยนะคะ ทุกคน อีกทั้งยังมีให้เลือกอีกหลากหลายสีมากมายเลยค่ะ เดี๋ยวกี้จะแปะไว้ตรงนี้นะว่ามีสีอะไรบ้างนะคะก็จะมีสีชมพู มีสีฟ้า สีดำ เหมาะกับใครหลาย ๆ สไตล์นะคะ สามารถเลือกได้เลยนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆกลัวว่าซื้อมาแล้วเนี่ยจะใช้ไม่เป็นนะคะ ไม่ต้องกลัวเลยค่ะ เพราะว่าในกล่องบนกล่องเนี่ยเขาก็จะมีติดเอาไว้บอกนะคะ ว่าใช้อย่างไรนะคะ อีกทั้งยังพกพาสะดวกแบบนี้ได้เช่นกันนะคะ นี่น้ำหนักเบามากๆเลยนะคะ ส่วนฝาโถเนี่ยสามารถรองรับน้ำหนักได้ถึง หนึ่งร้อย กิโลกรัมเลยนะคะ แล้วก็กางง่ายพับง่าย แล้วก็เก็บง่ายอีกด้วย สามารถประหยัดพื้นที่ในรถได้อีกเยอะเลยค่ะ ส่วนวิธีการสั่งซื้อนะคะ อันนี้สำคัญมากๆเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวกี้จะติดลิงก์ติดข้อมูลเอาไว้ข้างล่างใน description นะคะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆไปอ่านแล้วก็สามารถสั่งซื้อได้เลยนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ ใครชอบรู้สึกว่ามีประโยชน์นะคะ อยากแชร์อะไรก็คอมเมนต์มานะคะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้ Cookie Wifey เข้ามาด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย